สวัสดีครับผม สวัสดีซองกินอ้อนทั่วครับเช้านี้มาเบิ่ง โอ้ นี่ครับบรรยากาศช่วงนี้ ตอนเช้าแล้วครับตอน ประมาณ7 โมง 7:18 นาทีครับเบิ่งท้องฟ้า เบิ่งสั้นบรรยากาศครับผมนี่เลยครับ โอ้พุ่นเหรอครับ แต่ว่าอยู่บ้านก่อนที่กินน้อนทั่วจะออกมาเนี่ยตกแล้วครับตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝน ตอนนี้ มาอยู่ที่บริษัท ยังบ่ตกครับ ได้หัก มืดฟ้ามัวดินเลยอยู่ ยังคักเลยพุ่นครับ พุ่นนะครับโอ้โห บรรยากาศตอนนี้ดีดีมากๆดีได้หัก มันมืด มันอาจจะเป็นพายุโซนร้อนนะครับผม ระวังครับระวังพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเลย หรือว่า FC ของกินออนทัวร์เนี่ยให้ระวังครับผม ให้ระวัง เก็บข้าวเก็บของไว้ที่สูงไว้บ้านไผที่อยู่ต่ำครับ มันบ่แน่มันอาจจะเป็น มีน้ำไหลหลากเข้ามา ตัวต้องคอยระวังไว้ครับผม อันไหนที่อยู่ที่ต่ำก็เก็บขึ้นที่สูงก่อนอันไหนที่อยู่ที่ต้นไม้ ฝนฟ้าลมแห้งก็จะไปอยู่ใต้ต้นไม้ครับผมอันตรายสุดๆเลยคุณแล้วครับไหลเละๆๆอยู่ตอนนี้ โอ้ไหล คักใช่ปะ บรรยากาศ ตอนนี้อยู่ที่หลังโรงงานครับผม เบิ่งท้องฟ้าครับ โอ้ท้องฟ้าแม่งหลายคัก โอ้เดี๋ยวอยู่บ้านตกแล้วเดี๋ยว ตกแล้วครับ ตกยังแห้งพุ่นน่ะ มาอยู่นี่เอ้ามาออกมานี่ บ่มีฝนแต่หากมันมืด
มาหมดถึงแล้ว
มาแล้วล่ะเบิ่งเลยเดี๋ยวก็จะไล่มาแล้วเบิ่งละ
ไล่มาแล้ว
โอ้ ดูดทันบ่น้ำอ่ะถ้ามันมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศครับผม พุ่นนะครับ โอ้พุ่นก็มืด มืดว่าน้องพุ่น ฝากเบิ่ง ฝาก FC เบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งเต้านะครับฝนฟ้ามาก็ ให้เอิ้นลูกเอิ้นเต้าเข้ามาในบ้านในซองก่อน ตรงไหนที่มันอันตรายก็ อย่าให้ไปอยู่ครับผม ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆ ใต้ ข้างๆเสาไฟหรือว่าบ้านอาคารบ้านเรือนที่มี เพิกมีอย่างออกมานะครับอย่าให้ลูกหลานออกมาอันตรายสุดๆนี่ครับตอนนี้มันไหลไปทางพู้นครับไหลไปเรื่อยๆๆไปทางพู้นนะ นะครับดูบรรยากาศไปก่อน มันเป็นพายุโซนร้อนครับมัน นี่ครับ อู้นุ่งแถบพุ่นยิ่งมืดเลยมืดคักเลยมืดตุ๊บ พุ่นครับ โอ้มืดคักแล้วมันนี่วะ อู้นะ มือน้องพีด แต่ว่าจะมาแท้แล้วครับจะมาแบบใดยังไม่รู้เลยครับ มืดคัก พุ่นครับ พุ่นของพ่อพุ่นเด้อพุ่น โอ้พนักงานนะมื้อนี้เฮ็ดงานครับ ผู้ใด มีรถ น้อยมากก็ ลำบากหน่อยครับ แต่มีรถใหญ่มากก็ดี ก็ดีระดับหนึ่งคือกัน แต่ลำบาก แต่รถใหญ่ก็บ่ค่อยลำบากปานใด ก็ยังพอ คืออย่างนั้นมันก็ยังดีกว่ารถน้อยครับยังดีกว่ารถมอเตอร์ไซค์ครับผม นี่ครับ มาแล้ว นิ่งๆเลยครับ ค่อยๆเมฆค่อยๆแล่น นี่ครับ บ่ไวบ่ถึงกับไวบ่มีลมครับแล้วมันนิ่งๆอยู่ ช่วงนี้ก็ค่อยๆครับค่อยๆนิ่ง ทั้งพุ่นมันจะเป็นทิศตะวันออกครับเป็นทิศตะวันออกนี่เป็นทิศเหนือ ทั้งพี่จะเป็นทิศใต้ครับนี่ครับ ทิศใต้เนี่ยในช่วงทิศเหนือทิศตะวันออกทิศใต้นี่มืดเบิด พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มืดทั่วฟ้าหมดดินเลย แต่หากห้องอยู่ทั้งพี่ครับห้องอยู่ทางทิศตะวันตกพี่หึมหึมหึมอยู่ครับเราก็น่าจะมีฝนตกแล้วช่วงที่ขาวๆนู่นเป็นสาย เป็นเส้นเป็นสายลงนั่น น่าจะตกแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เอาก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะมันถึงฤดูกาลเขา มันก็ต้องตกแล้วครับถ้าบ่ตกก็ชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็ จะเดือดร้อนอีก ตัวชาวเขาเอิ้นหยังนะพนักงาน ก็ จะต้องมีผลกระทบมากนะครับ มันเป็นฤดูกาลไป นาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ดีอกดีใจฝนฟ้าตกแต่ผลกระทบกับของ เอิ้นหยังนะผลกระทบกับ เราเฮ็ดงานบริษัท ห้างร้านต่างๆสิครับก็คือผลกระทบ แต่ชาวไร่ชาวนาเพิ่นดีอกดีใจแล้วมันเห็นฝนตก มันเป็นอาชีพของเพิ่นอาชีพมันครับ แต่ฤดูกาลก็ มันมีผลกระทบต่างกันครับ <laughs> หน้านี้ก็ผลกระทบครับ พนักงาน ชาวที่เฮ็ดงานบริษัทห้างร้านต่างๆ แต่หน้าแล้งแต่ฝนบ่ตกมันก็ผลกระทบครับ ชาวไร่ชาวนาอีกครับผม ลงทุนไปแล้วก็บ่ได้ทุนคืน ก็จะลำบากอีกข้าวปลาหน้านามันจะบ่ได้กินอีก หน้าหนาวก็ผลกระทบ พูดถึงแล้วชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็มีผลกระทบอยู่2ฤดู3ฤดูกาลพุ่นเนี่ยหน้าหนาวก็ผลกระทบเฮ็ดหยังบ่ได้แห้งแล้ง หน้าแล้งก็แห้งแล้งอีกมันหน้าฝนฝนบ่ตกอีก ผลกระทบ โอ้เยอะเยอะกว่า ไอ้พนักงานที่เฮ็ดงานบริษัทครับ อันนี้ผลกระทบบ่ค่อยหลาย เช้านี้ก็อยากให้เบิ่งครับอยากให้เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ ว่ามันเป็นจังไดครับ ถามว่าดีไหมก็ดีอากาศดีสำหรับเฮาแหละ โอ้ทางคุณมืดครับ นี่ครับไหลเละๆเละๆเละๆมาอยู่ครับ คุณเลย ไกลลิบนะไกลๆ นั่นแหละครับ เช้าอยู่ช่วงนี้7 โมงยัง7 โมงบ่ครึ่งเลยครับยังมืดตึ๊บอยู่ แต่พูดว่าฝนจะตก น่าจะแล้วครับเริ่มลงเม็ดลงอย่างแล้วล่ะ ถึงนี้กลับมาที่ช็อปครับโอ้มืดตึ๊บเลยช็อปก็ได้ครับ เฮ้ยถ่ายสดนะเนี่ยถ่ายสดอยู่นะเนี่ย
โอ้ได้ไกลอยู่นะผมรู้นะ
เนี่ย โอ้บลูทูธมันกำลังแรงอยู่โอ้เฮ้ย กับข้าวตอนเที่ยงเฮ้ย
เจ้าสัวซีทีบริจาคมา
ไก่ล้วนๆเลยเนาะ หลับไก่ครับมันนี่ เชียงนี่ ไก่ซีพี แม่นวะ
เจ้าสัวบริจาค
โปรโมทจังเลย
เพราะว่าเจ้าสัว
ผัดปลาเมียทำอร่อยที่สุดในโลก
โอ้ จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
อร่อยที่สุดในโลก
เอออร่อยที่สุดในโลกอะ
วงเล็บเมียทำ
ผัดปลาสามโลก
โอ้ยเอียแม่งขาวไว้วันนี้วะ แสงมันพอเว้ย นะแสงพอเอียแม่งขาวจั่วเลยวะ
ชาติไหนของพี่ชาติเนี่ย
นี่ถุงนี้ถุงนี้เออ
กินกาแฟแล้วเบื่อไม่อยากกินข้าวเหรอ
ถุงล่มเลย
กินกาแฟแล้วปากไม่ขมเนี่ย เขาก็บอกเลยว่ากินกาแฟ มึงไม่หิวด้วยแหละ
ไปแล้วเหรอ ไปก็ไม่บอก
พอแล้วพอแล้วพี่น้องพอแล้ว
อ๋อ
แล้วแข็งแล้วแข็ง ป้าบเอาให้ โอ้ เครื่องขอนกระทะเฮ้ย เอานะครับปรุงแล้วครับตอนนี้ปรุงแล้ว ใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลาก็น้ำปลาแล้ว อันนี้ผงนัว ผงนัวผงนัว โอ้โอ้ยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ
นัว นัว
ไม่มีหัวร้านทุกคน
นี่ครับ เผ็ดครับเผ็ดเผ็ดใส่ไป ลง เสียงอาจจะอุ้ยอุ้ยนะครับใส่แมสใส่แมสเมื่อไรโอ้โหป้องกันแมส โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โหตูดไก่วะ อาหารเที่ยงครับสำหรับอาหารเที่ยงมื้อนี้เลย
ใจมา
นาวครับบีบนาว จะบ่อ้วนเองไหนเนาะเบิ่ง กินข้าวแซ่บอันนี้
ไม่มีใครแย่งนะพี่โรดถุงเนี้ยเยอะ
ใส่มะนาวครับ ใส่มะนาวครับโอ้โห
ได้นอนหลับ ฝันดี ฝันถึงที่นาทีละหน่อย
โอ้มันจะเปรี้ยวไหมนะ ใส่ไปใส่ไป
ทำอะไรใจ
น้ำปลาใส่แล้วน้ำปลาใส่แล้ว
ทำอะไรให้ใจนึกถึง
ไปแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ถ่ายแล้วไหมดิ
ไม่ทันแล้วไม่มาใส่ถุง
โอ้โหข้าวคั่วข้าวคั่ว
เปรี้ยวแน่แล้วกินมะนาว 3 ลูกเอง มะนาวน้ำน้อย
โอ้ ของเขาเตรียมหมดเลยของเรายังไม่ได้อันนั้นเลย ไพโรจน์มันไวกว่าเขาเลยนะไพโรจน์ ไพโรจน์เมาไม่สั่งเลย
ไม่ได้กินมาปีกว่าแล้วครับ
ไอปีกว่า
โรดไม่ดื่ม
ไอปีกว่านี่กว่าไหนไม่รู้นะ
ไปก็ไปครับ
ล้อเล่น
โอ้โห
อะไรพี่โรดปลาเหรอ
อ่า
คืออะไรอ่ะ